พอรู้ว่าออกกล้องแล้วทำหน้าทำตาเมื่อกี้นี้เอง แม่โอ้ยอายกล้องดูหลบหลบกล้องใหญ่เลย เสือ เมื่อกี้นี่หนูทำหน้าตาน่ารักน่ารักให้แม่ดูอยู่เลยแล้วมาโดน <laughs> พอโดนถ่ายกล้องนะรู้เลยนะอุ้ยน่าเขิน <laughs> นะมาขอถ่ายรูปให้ ถ่ายวิดีโอหน่อยเขิน เขินอ่ะอ่ะอ่ะ นั่น ฉี่ ฉี่มั่ว เสือไปไหนมานี่ยัง เสือ เข้าบ้าน เร็วแน่แน่ หนีเที่ยวแล้วมานี่เร็ว กลับบ้านเร็ว เสือ